สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านสบายดีพี่น้องฟังเล่านะครับสวัสดีคนไทยที่อยู่สหรัฐอเมริกาสวัสดีคนไทยนะครับที่อยู่เกาหลี เอ่อสวัสดีชาวกัมพูชาด้วยนะครับคนไทยที่กัมพูชาสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ผมอาจจะพูดไม่เอ่อทั่วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมานะครับใส่ปุ๋ยผักชีเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เอ่อการหว่านผักชีเนี่ยครั้งแรกนะครับเราจะใส่ปุ๋ยยังไงนะครับเราจะใส่ ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับและจะใส่เยอะแค่ไหนนะครับเราควรจะใส่เมื่อไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีคำตอบนะครับมาแนะนำวิธีใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ให้กับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับทุกท่านนะครับที่ปรารถนาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะการปลูกผักชีนะครับ วิดีโอนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีช่างภาพนะครับงานมันยุ่งครับงานใครงานมันครับนู่นทางนู้นก็ ฉีดยาผักคะน้าอยู่นะครับเดี๋ยวให้ผมให้ดูนะครับ นะครับ ก็ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ อันนี้แปลงขึ้นช่ายนะครับ อืม <laughs> กาแฟครับของชอบ <laughs> ครับนี่ก็ ปุ๋ยนะครับที่ซื้อมานะครับ มันใช้ไม่เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูเป็นช่วงๆนะครับ อ่า ผักชีของเราเนี่ยจะโตไม่เท่ากันนะครับคือหมายถึงว่าจะโตไม่พร้อมกันนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพดินและการดูแลการรดน้ำช่วงแรกๆนะครับ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าเราควรจะใส่ครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่นะครับก็คือนะครับเราสังเกตตัวตรงนี้นะครับเนี่ยผักชีของเรามันจะมีใบเลี้ยงอะครับสองใบนะครับแล้วทีนี้ใบที่สามใบที่สี่เนี่ยพอพอเริ่มนับรวมกันแล้วได้สี่ใบขึ้นไปเนี่ยครับเราเริ่มใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เอ่อเรื่องปุ๋ยเคมีนะครับของผมก็ไปซื้อมาสูตรสิบสอง สี่ สี่นะครับเอ่อ ตราอะไรก็ช่างมันนะครับอย่าไปคิดอะไรมากเราจะใส่สิบแปดเอ่อสิบหก แปด แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับสิบสามเอ่อ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับเอาที่มันถูกๆไว้ก่อนละครับ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วปริมาณเอ่อเรื่องปุ๋ยนะครับเราจะใส่สูตรอะไรก็ได้เราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเอ่อยูเรียล้วนๆไม่ควรใส่นะครับเพราะว่ามันเยอะเกินยูเรียเยอะเกินก็ไม่ดี ครับแล้วทีนี้นะครับ ก็ก็มีใบใบจริงเอ่อใบจริงสักสองใบนะครับแล้วก็ใบเลี้ยงสองใบก็เป็นสี่ใบประมาณนี้ขึ้นไปนะครับเราก็เริ่มใส่เลยนะครับ อัตราการใช้นะครับเราก็ใส่ปุ๋ย เอ่ออย่างไร่หนึ่งของผมเนี่ยไร่เศษๆนะครับไร่เศษๆผมจะใส่แค่ประมาณยี่สิบกิโลนะครับยี่สิบห้าโลประมาณนี้เองนะครับเราอย่าไปใส่เยอะนะครับ นะ ท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ คนอื่นเขาอาจจะแนะนำยังไงก็ช่างเราก็ฟังหูไว้หูนะครับผมเหมือนกันครับผมแนะนำพวกคุณคุณก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ลองปฏิบัติดูนะครับเวลาใส่ปุ๋ยก็เหมือนเดิมนะครับอย่างเงี้ย กำปุ๋ยแล้วก็ให้มันออกตรงนิ้วชี้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร ก็ค่อยๆปล่อยให้มันไหลใส่ใจเย็นๆเอ่อพอพอเราใส่เสร็จนะครับเราก็ รดน้ำนะครับให้ ชุ่มๆนะครับ ส่วนวันนี้มันสายแล้วนะครับผมคงไม่ฉีดยานะครับเพราะตอนนี้ก็ สามสี่โมงสามโมงเช้าแล้วครับมัน ถึงแดดมันจะไม่ค่อยเยอะก็จริงแต่ว่าผักชีเป็นผักที่อ่อนแอมากนะครับเราไม่ควรจะฉีดยาเดี๋ยวเรื่องเรื่องนั้นเราค่อยว่ากันเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำเพียงนะครับว่าการใส่ปุ๋ยเริ่มใส่ครั้งแรกก็ ใส่ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า โลต่อไร่นะครับไม่ต้องใส่เยอะแล้วอีกประมาณ สี่ห้า วันเราค่อยใส่ที่เหลืออีก เอ่อยี่สิบห้า โลต่อไร่เนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมี การทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับก็ใจเย็นๆติดตามรับชมนะครับ ก็ อย่างที่ว่านะครับเดี๋ยว